สวัสดีค่ะ ร้านนี้เป็นร้านทำป้ายนะคะ ชื่อร้านเสน่ห์ไม้ เจ้าของร้านก็มีคุณโสพลวิจารณานันท์นะคะ กับวรุณรัตน์นะคะ ก็ร้านนี้ทำมานานแล้วค่ะ เป็น 20 ปีละ เป็นงานที่งานป้ายไม้นะคะ รับทำงานตามสั่งนะคะ แล้วก็สร้างงานตามแบบทำได้ทุกอย่างอะค่ะ สั่งมา ก็มีงานขายประจำก็จะมีป้ายพวกป้ายแต่งร้านแต่งบ้านสไตล์รีสอร์ทนะคะ ทำก็งานศิลปะหลายอย่างนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็เชิญค่ะ อยู่ที่จตุจักรนะคะ อยู่โครงการ 26 ค่ะ ล็อก 11 ค่ะ แผงค้าที่ 11 โครงการ 26 นะคะ มาไม่ยากค่ะ เชิญที่ร้านเราจะ ราคาพิเศษนะคะ